เดี๋ยวคุณจะถึงช่วงที่คุณรอคอยแล้วครับเพราะต่อจากนี้นะฮะจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบสูงมากๆเลยคือเรียกว่าคือคุณลองคิดดูแล้วกันว่าชีวิตนี้ทั้งชีวิตคนรอบตัวคุณน่ะ รายได้ต่อเดือนน่ะที่คุณรู้จักน่ะมากที่สุดเท่าไหร่นะครับคนนี้นะครับหลักแสนมันน้อยไป ล้านหนึ่งก็ยังน้อยสองล้านก็ยังน้อย เดี๋ยวต้องมาดูฮะต้องให้เธอมาบอกเองครับว่า แม่รายได้มันเท่าไหร่ทำมาในระยะเวลาไม่กี่ปีเนี่ยรับรายได้ไปเท่าไหร่นะครับท่านวิทยากรน่าจะพร้อมแล้วนะฮะ พร้อมแล้วไหมครับอ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับช่วงนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเพื่อต้อนรับ ซี บี ดี หญิงท่านแรกของโลกนะครับ ซี บี ดี จุรีรัตน์ ศรีนามครับ สวัสดีครับพี่ตุลสวัสดีครับเป็นไงบ้างพี่ตุลวันนี้เมื่อกี้ฟังน้องๆพูดเป็นไงบ้างฮอตไหมครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ฮอตมากเลยค่ะฮอตแบบที่ว่าเปิดแอร์เย็นๆที่บ้านก็ยังแบบเหงื่อแตกเลยนะคะ
ฮอตมากๆ เนี่ยผู้ผู้ชมทางบ้านหลายคนเนี่ยตอนนี้กำลังเริ่มสงสัยแล้วครับว่าเฮ้ยทำไมอ่ะมียูมีโกมีอาหารเสริมมีอะไรเอ้ยแล้วมันจะทำให้เราร่ำรวยได้ยังไงนะครับตอนนี้ต้องเป็นมอบเป็นหน้าที่ของพี่ตุ่นแล้วล่ะครับวันนี้ที่พี่ตุ่นจะมาแสดงวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็ บอกทุกท่านนะครับว่าเอ๊ะจะทำการตลาดทำธุรกิจกับยูมีพลัสเนี่ยแล้วจะได้รับผลประโยชน์ยังไงช่วงนี้ขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่ตุ่นแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ต้องกล่าวสวัสดีนะคะพี่น้องชาวยูมีพลัสที่รักทุกท่าน และสวัสดีนะคะ ชาวเพจนะคะพี่น้องที่ติดตามเพจของท่านรองศาสตราจารย์วิทยาวดีพันเสนท่านประธาน ของเรานะคะแล้วก็ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่สู่ครอบครัวที่อบอุ่นของยูมีพลัสนะคะตุ่นต้องบอกว่าตุ่นตื่นเต้นตลอดเวลาว่า ถ้ามองย้อนไปเมื่อปลายปีห้าเก้าว่าตุ่นมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะคะตุ่นก็ไม่แตกต่างจากพี่น้อง ทุกๆท่านนะคะว่าตุ่นเป็นคนที่ตามหาความฝัน ตามหาโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เช่นกันนะคะเหมือนกับทุกๆท่านอดีตตุ่นรับราชการอยู่ที่กรมทางหลวงนะคะ เนื่องจากว่า ไม่ใช่ว่างานราชการเนี่ยไม่ดีนะคะแต่ว่าไม่สามารถจะตอบโจทย์ชีวิตกับการที่ตุ่นดูแลลูกสองคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็เลี้ยงคุณแม่ แล้วก็มีความฝันอยากมีบ้านอยากมีรถอยากให้ครอบครัวหรือคนรอบข้างของเรามีความสุขนั่นเองนะคะ ทำรับราชการยี่สิบปีนะคะไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีหนี้ถึงเป็นหลักล้าน มีพาหนะเก่าๆอยู่คันหนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์เก่าๆที่ไม่มีป้ายทะเบียนนะคะซึ่งตุนขายไปนะคะ สี่พัน บาทเท่านั้นเอง แต่เงินเดือนที่มาดูนะคะ ไม่เหลือเลยนะคะ ถ้าจะบอกว่าติดลบศูนย์ก็ว่าได้ แต่อยากใช้คำว่าเหลือแปดบาทนะคะ จึงตัดสินใจมองหา โอกาสรายได้เสริมนะคะ ให้เป็นค่านมลูกเดือนละ ห้าพัน บาท นะคะ แต่ตัดสินใจเข้ามาโดยไม่คิดอะไรเยอะ มองแต่ว่าวันนี้การลงทุนเพียงหลักพันกับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต นะคะ กับการเชิญคนเพียงสองคน ทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ ตัดสินใจสำเร็จด้วยความด้วยความขยันนะคะ ตุลรับราชการอยู่นะคะ ตอนนั้นเป็นคนไม่มีเวลาด้วย ใช้เวลาเลิกงานนะคะ เลิกงานแล้วก็เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ เวลาว่างที่จะทำงานก็สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจเมื่อย้อนไป สิบห้า ปีนั้นนะคะ ระยะเวลา ห้า ปีจนรับมาถึง ยี่สิบ ล้าน แต่แล้วนะคะ บริษัทนั้นมีการเปลี่ยนแปลงระบบภายในทำให้ ล่มสลายและปิดตัวลง ปลายปี ห้าหนึ่ง ตุลก็เดินตามหาเครือข่าย เพราะเรามีความมั่นใจเสมอนะคะว่าเคยสำเร็จต้องสำเร็จอีก เคยทำได้ต้องทำได้อีก แต่แล้วไปบริษัทหลายๆบริษัทก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ให้เราประสบความสำเร็จได้ นั่นเนื่องจากนะคะ ผู้บริหารไม่มีความตั้งใจจริงนั่นเอง มีการปรับเปลี่ยนแผนทำให้ตุ่นเบื่อเครือข่าย ได้หลงเข้าไปเลือกของงานการลงทุนความเสี่ยงสูงนะคะ สี่ปีเต็มๆ เหมือนอยู่ในโลกของสีเทาอ่อนเทาแก่จนถึงสีดำ ไม่ได้มองเรื่องเครือข่ายสีขาวหรือสินค้าเลยนะคะ แต่แล้วเงินที่มี ยี่สิบ ล้านน่ะล่อยหลอและหมดตัวลง จนถึงปลายปี ห้าเก้า ทำให้ชีวิตติดลบศูนย์นะคะ บ้านที่อยู่ก็เข้าขายฝาก เหลือเวลาเพียง หก เดือนนะคะ บ้านก็จะหลุดไม่มีที่จะซุกหัวนอนให้แม่กับลูกนะคะ และมองไปทุกอย่าง แถมมีหนี้เงินดอกอีกร้อยละสิบ เป็นหลักแสน มีรายจ่ายถาวรซึ่งนะคะ รายได้ไม่มีเข้าบ้านแม้แต่บาทเดียว เพราะตุ่นเป็นข้าราชการบำนาญเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ แต่ก็อยู่อย่างมีความหวังนะคะว่า ขอให้ตุ่นได้เจอผู้บริหารที่ดีที่มีความตั้งใจ ชีวิตตุ่นจะได้รอด ด้วยการเฝ้ารออย่างมีความหวังนะคะ เดชบุญ ได้มาเจอบริษัทยูนิพัฒน์ได้มาเจอท่านประธานที่มีวิสัยทัศน์ นะคะ สิ่งที่ตุ่นเหลืออยู่คือรถที่ตุ่นขับมา ห้า ปี ได้เอาไปเข้าไฟแนนซ์ เจ็ดหมื่น เอามาสมัคร สี่หมื่น นะคะ หลังจากนั้นเป็นเงินวิ่งงาน ต้องบอกเลยค่ะว่าต้องทำงานวิ่งสุดชีวิต เพราะหนี้ไล่ล่า และต้องสำเร็จโดยเร็ว เพราะคนที่เรารักรอเราไม่ได้ ตัดสินใจสำเร็จเด็ดขาด สะกดคำว่าสำเร็จอย่างเดียว ทำให้ตุ่นประสบความสำเร็จนะคะ ด้วยองค์ประกอบของของความสำเร็จที่ลงตัวสมบูรณ์นะคะ ของบริษัทยูนิพัฒน์ นั่นคือ ท่านประธานของเรามีวิสัยทัศน์นะคะเป็นคนดีมีคุณธรรมมีความตั้งใจนะคะ มีสินค้าเป็นนวัตกรรม นะที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ เป็นสินค้าที่สามารถแก้ปัญหาได้นั่นคือสินค้าที่ดีต้องมาจากบริษัทที่ดีบริษัทที่ดีต้องมาจากผู้บริหารที่ดีนั่นเองมีแผนการตลาดที่จ่ายมากจ่ายง่ายจ่ายเร็วซึ่งตุนอยู่ในวงการเครือข่ายมา ยี่สิบ ปีตุนไม่เคยเจอแผนการตลาดช็อกโลกแบบนี้ที่ส่งผลให้ประสบความสำเร็จถึงจุดสูงสุดที่อยู่ในเครือข่ายว่าจะเป็นรายได้นะคะสามล้านต่อเดือนมีรถเบนซ์ป้ายแดงชีวิตของครอบครัวคุณภาพชีวิตของคนรอบข้างคนที่เรารักดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะแล้วก็มีความสุข นะคะมีความสุขกับความสำเร็จนะคะกับแผนการตลาดของบริษัท และก็มีระบบของบริษัทที่แข็งแกร่งนั่นคือ ยู วี System ที่ส่งผลให้ตุ่นประสบความสำเร็จนะคะ มาถึง สี่ ปี หกสิบห้า ล้านนะคะตุ่นก็ตื่นเต้นตลอดเวลานะคะว่าจากไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวแต่วันนี้โอกาสนะคะโอกาสและแผนตลาดนะคะสินค้ากับแผนตลาดพร้อมกับองค์ประกอบพร้อมกับผู้บริหารที่ดีส่งผลให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จและตุนมาถึง หกสิบห้า ล้านได้ยังไงนะคะตั้งใจฟังนะคะแผนการตลาดของเราเป็นแผนการตลาดที่ปลดล็อกไม่อึดอัดนั่นเองนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะค่าสมัครฟรี ตำแหน่งจะมีการสะสม ไม่กำหนดระยะเวลานั่นคือการ top up ไม่กำหนดระยะเวลามีการอัปเกรดและตำแหน่งของทางบริษัทมีอยู่สี่ตำแหน่งก็คือตำแหน่ง Bronze Silver Gold และก็ วี ไอ พี ตำแหน่งบอนอยู่ที่สามร้อยคะแนนตำแหน่ง Silver อยู่ที่พันคะแนนตำแหน่ง Gold สองพันห้าร้อยคะแนนตำแหน่ง วี ไอ พี ห้าพัน คะแนนนะคะเรามาดูในเรื่องของรายได้นะคะ รายได้ทางที่หนึ่งก็คือกำไรจากการขายปลีก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครชอบขายให้ไปขายนะคะเพราะบริษัทของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะที่เหมาะสำหรับนักขายนะคะใครไม่ชอบขายก็มาซื้อ ซื้อเพื่อเกิดรายได้มาขยายเครือข่ายเพื่อสร้างงานสร้างเงินนะคะเหมือนตุนเนี่ยตุนขายไม่เป็นนะคะตุนขายโอกาสมากกว่านะคะขายอาชีพมาดูรายได้นะคะรายได้ทางที่สองก็คือรายได้ค่าแนะนำนะคะเป็นรายได้ที่บริษัทจ่ายให้กับเราในฐานะที่เราแบ่งแบ่งปันโอกาสดีๆให้กับผู้คนนั่นเองนะคะ โดยคำนวณจ่ายให้ตามตำแหน่งทางธุรกิจฉะนั้นตำแหน่งมีผลต่อการรับรายได้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตำแหน่งแต่วันนี้ตำแหน่งมีผลต่อการรับรายได้ตำแหน่งบอลนี่จ่ายชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Silver จ่ายสองชั้นนะคะส่วนตำแหน่ง Gold แล้วก็ตำแหน่ง วี พี จ่าย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างนะคะแม้ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเราอยู่ตำแหน่ง วี ไอ พี เราแนะนำลูกของเราคนที่เราแนะนำเปิด วี ไอ พี เราจะได้ค่าแนะนำ ห้าพัน บาทนะคะลูกของเราแปะแนะนำเพื่อนเรียกว่าชั้นหลาน เรานะคะจะรับโบนัสค่าแนะนำด้วยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือ หนึ่งพัน บาทนะคะโดยที่เราไม่แนะนำแต่เราจะได้นะคะได้ค่าแนะนำตามแผนตลาดตรงนี้หลานของเราไปแนะนำเหลนนะคะหลานของเราไปแนะนำเหลนเราจะมีรายได้ค่าแนะนำอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าร้อย บาท ทุกๆครั้งที่ลูกและหลานของเราขยันเราจะมีรายได้ค่าแนะนำตลอดแม้กระทั่งรายได้นะคะทุกๆการ top up ของลูกหลานเหลนของเรานะคะตามตำแหน่งเราก็จะมีรายได้ค่าแนะนำทุกๆการ top up ของลูกหลานเหลนไปตลอดค่ะนะคะมาดูรายได้นะคะรายได้บริหารทีมรายได้บริหารทีมจ่ายมากที่สุดนะคะ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แผนการตลาดของเราเป็นแผนการตลาด binary มีสองข้างนะคะมีสองข้างรายได้ทางนี้บริษัทจะคำนวณให้นะคะโดยที่ฝั่งอ่อนและฝั่งแข็งนะคะฝั่งอ่อนฝั่งแข็งคือการ balance ทีมอ่อนให้ดูจากว่าคะแนนฝั่งไหนอ่อนนะคะคะแนนคะแนนฝั่งไหนน้อยเรียกว่าฝั่งอ่อนคะแนนฝั่งไหนมากเรียกว่าฝั่งแข็งโดยนะคะสองฝั่งนี้เราจะเป็นคนแนะนำหรือไม่แนะนำคำนวณจ่ายให้หมดไม่กำหนดชั้นเรียกว่า Infinity นั่นเองการจ่าย balance ทีมในแต่ละรอบนะคะก็จะเอาตำแหน่งนะคะแต่ละตำแหน่งเป็นเปอร์เซ็นต์มาคำนวณจ่ายทีมอ่อนสมมุติว่านะคะฝั่งอ่อนระบบจะคำนวณอัตโนมัติเองนะคะในรอบนั้นฝั่งอ่อนมีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คะแนนฝั่งแข็งอยู่ที่ สองหมื่น คะแนนนะคะระบบก็จะคำนวณโดยเอานะคะเปอร์เซ็นต์ของแต่ละตำแหน่งไปคำนวณแล้วก็คำนวณจ่ายในตำแหน่งบอลคำนวณจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะรับอยู่ที่ ห้าพัน บาทในตำแหน่ง silver คำนวณจ่ายอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะรับอยู่ที่ หกพัน บาทในตำแหน่งโกนะคะจะคำนวณจ่ายอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะรับอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทแต่ในตำแหน่งนะคะ วี ไอ พี ซึ่งนะคะซึ่งผลงานแต่ละรอบ พี วี เท่ากันแต่เราอยู่ตำแหน่ง วี พี ฉะนั้นเนี่ยนะคะตามแผนตลาดจะคำนวณให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งหมื่น เราจะรับถึง แปดพัน บาทเลยทีเดียวเห็นไหมคะส่วนนะคะส่วน balance ทีมแข็งคะแนนที่เหลือจะเก็บไว้รอคำนวณในรอบต่อไปโดยไม่นะคะโดยไม่กำหนดระยะเวลาไม่จำกัดเวลาคือตลอดไปนั่นเองนะคะเพดานในการจ่ายของนะคะของค่าบริหารทีมเพดานในการจ่ายของแต่ละตำแหน่งตำแหน่งบอลในแต่ละรอบห้าวันจะจ่ายอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อรอบเดือนหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะเห็นไหมคะลงทุนเพียง สองพัน กว่าบาทแต่สามารถที่จะรับรายได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ รายได้นะคะ ส่วนตำแหน่ง Silver จะมีรายได้เพดานสูงสุดนะคะ ห้าวันต่อรอบเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน ต่อรอบ เดือนหนึ่งอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ตำแหน่ง Gold นะคะ คำนวณนะคะ ห้าวันต่อรอบอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาท เดือนหนึ่งอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น บาทนะคะ ส่วนตำแหน่ง วี พี นะคะ ตำแหน่งที่ดีที่สุดถ้าถามตุ่นก็คือ วี ไอ พี ตุ่นก็ลงตำแหน่ง วี พี ตั้งแต่วันแรกจนรับมาถึง หกสิบห้า ล้านวันนี้ค่ะทุกท่านนะคะ คำนวณจ่ายนะคะ ห้าวันเนี่ย สองแสนต่อรอบ หนึ่งเดือนเนี่ยรับหกครั้งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนนะคะ ซึ่ง statement ของตุ่นนี่จะรับเรียงกันนะคะ ตลอดเลยนะคะ ตลอดอยู่แล้วเวลาสามปีเลยนะคะ เป็นไงคะ ฟังไปแล้วรายได้เดี๋ยว hot เลยนะคะ ตุ่นพูดเองตุ่นยัง hot เองเลยนะคะ มาดูรายได้นะคะ ทางที่สี่นะคะ ก็คือโบนัส matching นั่นเอง โบนัส matching นะคะ บริษัทจะคำนวณจ่ายให้เราในฐานะที่เราไปแนะนำคำนวณจ่ายจากลูกตรงนะคะ แต่เป็นภาษาเครือข่ายที่เรียกว่าสายเลือด สายเลือดก็คือลูกหลานเหลนนะคะ คำนวณจากลูกหลานเหลน สายเลือดของเราที่มีรายได้จากการบริหารทีมอ่อนนั่นเองนะคะ โดยบริษัทจะจ่ายให้เราเป็นค่าลิขสิทธิ์นะคะ ในการที่เราไปส่งเสริมและพัฒนาทีม ให้ลูกหลานเหลนของเราเนี่ยเกิดรายได้จากรายได้ทางที่สามนะคะ โดยการนะคะคำนวณจ่ายให้กับตำแหน่ง Silver นะคะ ในชั้นลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Gold นะคะ อยู่สองชั้นก็คือลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลาน สิบเปอร์เซ็นต์ ในตำแหน่ง วี ไอ พี จ่ายสามชั้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือชั้นลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ชั้นเหลน ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะคะว่าลูกของเรานะคะ มีรายได้ทุกๆห้าวัน สองแสน นะคะ เพราะทุกคนก็ต้องไปถึงตำแหน่ง วี พี และแผนการตลาดนะคะ จ่ายสูงสุดนะคะ ในตำแหน่ง วี ไอ พี เนี่ย รอบละ สองแสน เดือนละล้านสองได้อยู่แล้วกันทุกคนนะคะ ที่อยู่ในบริษัทยูพลัสในตำแหน่ง วี พี ที่ตัดสินใจสำเร็จและมุ่งมั่นนะคะ ลูกของเรามีรายได้ สองแสน นะคะ เราจะมีรายได้อยู่ที่นะคะ อยู่ที่เท่าไหร่คะ อยู่ที่ สี่หมื่น หลานของเรามีรายได้ สองแสน เราจะรับรายได้ แมทชิ่ง อยู่ที่ สองหมื่น เหลนของเรามีรายได้ หนึ่งแสน เราจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ตามจำนวนลูกหลานเหลนมีจำนวนกี่คนที่มีรายได้จากการ balance ทีม นับให้หมด รวยมากเลยนะคะ แผนเนี่ย รับหลายกระเป๋านะคะ มารวมกันทุกอย่างนะคะ รายได้การจ่ายรายได้เนี่ย จ่ายทุกๆห้าวันนะคะ วันที่ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ถ้าวันดังกล่าวเนี่ยตรงกับเสาร์อาทิตย์ บริษัทโอนจ่ายตั้งแต่วันศุกร์เลยค่ะ จะไม่เก็บเงินของสมาชิกไว้แต่บาทเดียวเลยนะคะ นี่คือความจริงใจนะคะ ความโปร่งใสของบริษัทนะคะ มารายได้ทางที่ห้านั่นคือ on sale นะคะ on sale ก็คือบริษัทคำนวณจ่ายจากยอดขายทั่วประเทศนะคะ และจนไปถึงอาเซียนที่บริษัทขยายออกไป ซึ่งไม่ใช่สายงานเราแต่คำนวณให้หมด แต่บริษัทนะคะจะคำนวณจ่ายให้กับตำแหน่งเกียรติยศ ตำแหน่งเกียรติยศบริษัทจ่ายให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือตำแหน่ง ซี แอล เจ็ด เพอร์ ส่วนนะคะ ส่วนตำแหน่งเกียรติยศที่บริษัทจ่ายให้นะคะ ยอดโอนเซลล์ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จ่ายให้ตำแหน่ง ตำแหน่ง diamond นะคะ diamond สูงขึ้นไปก็คือ diamond double diamond triple diamond blue diamond แล้วก็ CBD จ่ายนะคะ ทุกทุกสี่เดือนเป็นก้อนนะคะ เดือนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ก็ได้แล้วนะคะ กับการจ่ายนะคะ สี่เดือนในในรายได้ทางนี้นะคะ เป็นไงคะ ฟังแล้วเนี่ย รายได้ ตื่นเต้นตลอดเวลานะคะ มากมายมหาศาลเลยนะคะ ค่าคีย์นะคะ ค่าคีย์ของบริษัทเนี่ยนะคะ ตำแหน่ง วี พี จะมีค่าคีย์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คีย์ วี พี ฉบับฉบับหนึ่งก็รับ ห้าร้อย บาทละ นะคะ สามารถคีย์ให้กับภายใต้สายงานของเรานะคะ ส่วน mobile นะคะ mobile แต่งตั้ง ห้าหมื่น พี วี บริษัทจะมีค่าคีย์ให้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คีย์หนึ่ง วี พี ก็ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนตำแหน่งเซนส่วน center นะคะ center แต่งตั้งเนี่ย หนึ่งแสนคะแนน จะมีค่าคีย์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ วี ไอ พี และ mobile สามารถคีย์ในองค์กรภายใต้องค์กรสายงานของตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับ center สามารถคีย์ได้ทุกสายงาน คีย์ข้ามสายงานก็ได้นะคะ ตูบอกเลยนะคะว่า และหลายคนเปิด center เป็นโอกาสของคนที่มีอำนาจตัดสินใจซื้อในเรื่องของเงินนะคะ ถ้าถามสมาชิกของบริษัทยูมิพลัสเนี่ย ถ้ามีเงินเปิด center ไหมเปิดทุกคนค่ะ เพราะการเปิด center เนี่ยนะคะ ไม่มีข้อเสี่ยงมีแต่ได้นะคะ มีแต่ได้กับได้ นะคะ การเปิด center จำนวนเท่าไหร่สามารถได้เงินคืนหมด พร้อมกับรายได้ตามแผนการตลาดอีกค่ะ ที่สำคัญคือได้ได้ค่าคีย์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิต มอบเป็นมรดกให้ลูกหลานได้นะคะ มาดูว่าแผนการตลาดช็อกโลกของเราเป็นอย่างไรนะคะ เป็นอย่างไร ตุนเกิดมาก็เพิ่งมาเคยเห็นนะคะว่าบริษัทจ่าย เจ็ดสิบห้าล้านหกแสนต่อเดือนนะคะ เจ็ดสิบห้าล้านบาท นะคะ ต่อเดือนถามว่าคิดไหม ท่านประธานของเราออกแบบแผนตลาดมาให้กับสมาชิกทำกับคนที่มุ่งมั่นทำจริงทำได้จริง เจ็ดสิบห้าล้านหกแสนบาทต่อเดือน ท่านก็จ่ายจริงนะคะ ตุ่นก็ต้องไปถึงนั้นเช่นเดียวกัน และทุกท่านก็ต้องไปถึงเช่นเดียวกันนะคะว่าการเชิญคนสิบคนไม่มียาก แม้เราเจอหาคนที่ไม่ใช่วันนี้ วันข้างหน้าเราก็ต้องเจอนะคะ เพราะเป้าหมายของเรา เจ็ดสิบห้า ล้านตามแผนตลาดบริษัทยูมิพลัสออกแบบมา ทุกคนคิดเหมือนกันทำเหมือนกัน คิดนะคะ คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน นั่นคือการขยาย สิบ คนเพื่อรับรายได้ เจ็ดสิบห้า ล้านนะคะ สิบ คนบอกคนละสิบเป็นเราจะมีชั้นหลานร้อยคนที่มีความคิดเหมือนเราแล้วก็ทำเหมือนเรา หลานร้อยคนแตกไปอีกคนละสิบกลายเป็น หนึ่งพัน คนนะคะ และประสบความสำเร็จนะคะ มีรายได้ นะคะล้านสองต่อเดือนประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่ตุ่นประสบความสำเร็จแล้วก็ผู้นำหลายๆท่านประสบความสำเร็จนะคะท่านจะเห็นรายได้เจ็ดสิบห้าล้านหกแสน ต่อเดือนเกิดขึ้นในวงการเครือข่ายที่ไหนคะที่ยูมิพลัสที่นี่แหละค่ะตุ่นต้องบอกว่าตื่นเต้นตลอดเวลานะคะกับแผนการตลาดช็อกโลกนะคะ แผนการตลาดที่ดีต้องมีคนทำได้และไปถึงณวันนี้นะคะแผนการตลาดในตำแหน่งทางธุรกิจสูงสุดคือ วี ไอ พี ก็มีผู้นำนะคะหลายๆท่านนะคะที่ประสบความสำเร็จมีรายได้เต็มแม็กในต่อรอบก็คือ สองแสน แม้กระทั่งตำแหน่งเกียรติยศตำแหน่ง ซี บี ดี สูงสุด ก็มี มีคนพิชิตตำแหน่ง ซี บี ดี มามาถึงห้ารหัสนั่นคือยอดของการเติบโตซึ่ง รู้ว่าแผนการตลาดนะคะบอกได้เลยว่าเป็นแผนตลาดที่สามารถจะทำได้และเป็นไปได้ฉะนั้นทุกท่านกำลังทำในสิ่งที่เป็นไปได้เพราะมีคนทำได้และไปถึงการสูญเสียโอกาสที่สูญเสียโอกาสที่น่าเสียดายที่สุดในโลกคือการสูญเสียโอกาส ที่จะประสบความสำเร็จในงานเครือข่ายณวันนี้นะคะบริษัทยูมิพลัสสามารถส่งมอบความสำเร็จให้กับ ผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและปรารถนาจะประสบความสำเร็จได้ประสบความสำเร็จซึ่งนะคะทำให้ได้หลายชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหลายหมื่นหลายแสนคนพลิกชีวิตจากไม่มีสู่มีนั่นเองนะคะบริษัทยูมิพลัสเป็นบริษัทที่มีองค์ประกอบของความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบลงตัวที่สุด บริษัทยูมิพลัสเป็นบริษัทที่ให้ความฝันความหวังกับทุกๆคนเป็นความหวังที่เป็นจริงนะคะบริษัทยูมิพลัสคือโอกาสของคนทุกคนไม่ใช่เพียงคนบางคน ยูมิพลัสไม่ใช่เพียงเพื่อทางเลือกแต่คือทางรอดสำหรับทุกๆคน ตุ่นเชื่อว่าตุ่นทำได้ผู้นำหลายๆคนทำได้ทุกท่านเห็นโอกาสทุกท่านทำได้เช่นเดียวกันค่ะขอทุกท่านประสบความสำเร็จค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากครับขอบคุณมากครับพี่ตุ่นครับวันนี้นะ ผมจะบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยอ่ะ มีประสบการณ์คือฟังพี่พี่ตุ่นพูดแผนนี่แบบว่า ถ้าผมยังไม่ได้ทำธุรกิจนะ ผมก็ลอยตามพี่ไปเลยแหละนะฮะ ยอดเยี่ยมมากๆตื่นเต้นไหมเมื่อกี้ที่พูดตื่นเต้นไหม
ขอบคุณค่ะ ก็ตื่นเต้นนะคะกับเจ็ดสิบห้าล้านเนี่ยนะคะคุณแชมป์ก็จะได้เหมือนกันได้ทุกคนเลยค่ะสมาชิกยูมิพลัส
ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะรีบตามพี่ตุ่นไปเป็น ซี บี ดี อย่างรวดเร็วเลยนะครับขอบคุณพี่ตุ่นมากครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
วันนี้ครับ ขอบคุณครับ